ฝั่งสีส้ม สีม่วง แล้วก็สีฟ้าจะเป็นฝ่ายผลิตนะครับ ส่วนฝ่าย สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีเหลืองจะเป็นร้านค้าปลีกนะครับ ซึ่งการขนส่งก็คือ ฝ่ายผลิตจะขนส่งสินค้าไปให้ ส่วนกลาง สมมุติว่าผู้ผลิตสีฟ้าจะส่งเหล็กไปให้ 11 อัน ก็ทำการขนส่งโดยใช้รถราง ระบบศูนย์ ส่วนกลางก็จะทำการขนส่งมารวมไว้ใน
ในสุดกระจายเสียง
คลังกลางครับ แล้วก็บริษัทสีม่วงจะทำการ ส่ง ทองไปให้ 10 บล็อก จะเห็นได้ว่าบริษัท 1 และบริษัท 2 ส่งสินค้ามาไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะมารวมอยู่ในคลังกลางนะครับ บริษัทที่ 3 จะทำการส่งบล็อกเพชรไปจำนวน 11 อัน
โอเคเพชรก็จะได้มาแล้ว
โอเค คราวนี้สินค้าจาก 3 คลังก็จะส่งมารวมกันอยู่ที่ศูนย์กลางนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งบล็อกเหล็ก บล็อกเพชร และก็บล็อกทองนะครับ ซึ่ง ผู้ค้าปลีกก็จะทำการสั่งสินค้าจากส่วนกลางนะครับ ก็จะทำการส่งรถรางเพื่อไปขนส่งสินค้าจากส่วนกลางครับ ทางส่วนกลางก็จะนำสินค้าไปบรรทุกใส่รถราง แล้วก็ส่งสินค้ากลับคืน ผู้ที่ให้บริการค้าปลีกนะครับ จากนั้นร้านค้าปลีกก็จะทำการขายสินค้าไปเรื่อยๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวส่วนกลางอะจะส่งของให้ร้านค้าปลีก สามอย่างแบบไม่ซ้ำกันอ่ะเราจะต้องกดสั่งยังไงฮะ
ก็ทางส่วนกลางก็สามารถส่งได้เลยครับ
อืม
แต่ว่า ผู้ที่ สั่งมาแล้วแล้วก็ได้สินค้าแล้วก็ต้องส่งรถรางคืนเพื่อให้ส่วนกลางบรรจุสินค้าได้อีกรอบหนึ่งครับ
อืม
สมมติว่า
เราจะสั่ง
เราจะสั่งบล็อกเหล็กแล้วก็บล็อกทองไป
ส่งไป
ก็ บรรจุใส่รถรางแล้วก็ส่งไปเลยครับ
โอเคครับ ตัวเกมนี้นะครับก็จะแบ่งส่วนทั้งหมด 3 ส่วนหลักๆเลยก็คือจะเริ่มตั้งแต่ผู้ผลิต จะอยู่ตรงฝั่งตัวนี้นะครับเราก็จะเป็น ศูนย์กระจายสินค้านะครับเพื่อที่จะรับของจากผลิตมากระจายสินค้าให้กับร้านค้าปลีกแล้วร้านค้าปลีกมีหน้าที่ขายของไปนะครับแล้วร้านค้าปลีกก็จะทำ คำสั่งซื้อมาที่ศูนย์กระจายสินค้าเพื่อที่จะให้ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย สั่งซื้อของจากผู้ผลิตเนี่ยเป็นทอดๆอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราให้ผู้ผลิตส่งของมาที่ผู้ค้าปลีกเองปัญหาคือระบบการ traffic อะไรต่างๆมันจะมีปัญหา ได้นะครับเนี่ยครับจะเป็นการจำลองการจัดการการขนส่งจากโปรแกรมเกม Minecraft นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ